จะมาสอนทำชื่อสองชั้นใน Agar.io นะคะดู
ระหว่างรถวิ่งนะคะ แต่ถ้าเรามีการระบบเบรกให้เราพับอย่างนี้
นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
หัวทิ่มไปแบบนี้ค่ะ แต่ข้างหลังเนอะ
วิธีนี้ง่ายมากแล้วก็แบบไม่ค่อยมีคนทำก็คือให้เราเข้าไปที่ โน้ต นะคะ โน้ตหรืออะไรก็ได้ที่มันจะแบบสามารถเขียนได้
อะไรวะบ้าหรือไงคุณล้มไป
ที่สามารถ
ป้าเนา
นั่นได้นะ
ถ้าเป็นป้าเนาแล้วก็ไม่มีล้ม เจรักนิโยด้วย
ถ้าพระขึ้นมาต้องสวัสดีไหมคะ ต้องบอกว่า
โน้ต
นิมนต์พระคุณเจ้า และท่าน
อ๋อดูก่อนอันนี้ได้ปะ
เป็นที่นั่งสำรองของพระภิกษุและถ้าเกินที่นั่ง
ไม่ได้ จะเอาเป็น YouTube ก็ได้นะ
สัก10 พระองค์อย่างเงี้ย
สิพระองค์อะไร
แป๊บหนึ่งนะ
พระที่เป็น
เจ้าด้วยซึ่งมีที่นั่งสำรอง
โน้ตนะคะก็เราก็เพิ่ม แล้วก็เขียนเราจะเขียนอะไร
แล้วคนแก่ขึ้นมามีคนลุกให้ที่ไหม
เราจะเขียนว่า
ตอนนี้มีผู้สูงอายุเกินจาก
เราจะเขียนว่า
กรุณาลุกเอาที่นั่งให้กับผู้สูงอายุด้วยค่ะ คนไม่ลุกมีไหมคะ ก็มีค่ะ
ทีม
แต่ว่ามีแต่ว่าคนที่นั่งอยู่หน้าที่
คนไทย
คนชราเนี่ยก็อาจจะแกล้งหลับแต่ยังไงก็ต้องมี
นี่นะคะ
หนุ่มๆก็จะลุกให้
แล้วก็ คัดลอก
สมมติว่าผู้หญิงขึ้นมาเนี่ยแล้วมีผู้ชายเนี่ยเห็นปุ๊บแล้วรีบหลับมามีไหม
คัดลอกนะคะ
ก็คือเรื่องของเรื่องเขาไปลุกให้นั่งก็แล้วกันค่ะโอเคค่ะประมาณนั้นเลยค่ะก็ต้องปล่อยเขาเถอะของอย่างนี้มันอยู่ที่น้ำใจเนาะ
แล้วก็คุม
คนไม่ให้นั่งดู
คัดลอก คุม คัดลอกคัดลอก แล้วก็ เข้าไปที่ Agar.io
จริงครับจริงอยากจะรู้
ก็
ใครต้องดูนิสัยตอนอยู่บนรถเมล์
เนี่ยค่ะ
อย่างผมเนี่ยไม่เคยหลับเลยนะครับ
มันตรงจะมีตรงนี้นะคะ
ผมไม่มีแต่แย่งคนท้อง
นี่ทีมคนไทยนี่ มาลองกันนะคะ
ไปรถเมล์ผมไม่ได้เคยนั่งหรอกครับเพราะผมยืนตลอดนะครับ ขึ้นกลางสายอย่างนี้แหละ
เมื่อกี้ถามว่าผู้โดยสารจะไปสะพานใหม่สะพานใหม่ค่ะสะพานใหม่
นี่แปลกมากไม่ค่อยมีใครเป็นนะคะก็ประมาณนี้ วันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย